สวัสดีค่ะ กลับมาที่ช่อง Property Scout ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมโครงการ The Landmark MRTA ค่ะ ซึ่งมีคอนเซปต์ที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของพระราม 9 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ The Landmark MRTA นะคะ manage โดย SiameseAsset ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะคอนเซปต์ก็คือเป็น Community ค่ะ เป็น Mixed Use ที่นี่จะมีทั้งร้านอาหาร มีทั้งโรงแรมค่ะ แล้วก็มี Retail Unit ค่ะ ซึ่ง convenience มาก ๆ เลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์ที่สะดวกสบายค่ะ และที่นี่จะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คใหม่ของพระราม 9 ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมีทั้งหมด 3 ตึกด้วยกันค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ค่ะ ตึก A นะคะจะเป็นโรงแรมค่ะ ในส่วนของตึก B ค่ะ จะมีทั้งหมด 38 ชั้น มี 1,155 ยูนิต โดยชั้น 1 ถึงชั้น 5 นะคะ จะเป็นในส่วนของ Commercial Unit ค่ะ ส่วน Building C ค่ะ มีเพียง 566 ยูนิต ซึ่งให้ความรู้สึกเป็น private มากกว่า มีทั้งหมด 29 ชั้นค่ะ โดยชั้น 1 ถึงชั้น 4 เป็นในส่วนของ Commercial Unit ค่ะ อยู่ใกล้กับ MRT สายสีส้มเพียง 350 เมตรค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปที่สายสีฟ้าได้เลยค่ะ รวมถึงยังใกล้เซ็นทรัลพระราม 9 จ๊อดแฟร์ และ Fortune Town ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ยูนิตที่เป็นสไตล์ loft นะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ 45 ตารางเมตรค่ะ ceiling สูงถึง 4.4 เมตร ส่วนทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นครัว fully fitted ค่ะ แล้วก็มีหินสังเคราะห์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเตาไฟฟ้ามาตรฐานจากเทก้าค่ะ แล้วก็เครื่องดูดควันมาตรฐานจากเทก้าค่ะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขังเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มี slope ลงมาทางด้านนี้ค่ะ เหมาะแก่การทำความสะอาดมากๆเลย แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ สามารถแช่ได้หลังจากแบบออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย สามารถพักผ่อนผ่อนคลายตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้ ceiling สูง 4.4 เมตรค่ะ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายค่ะ แล้วก็ยังมี dining area ตรงนี้นะคะ เล็กๆ แล้วก็มีทีวีตรงนี้สามารถวางได้ค่ะ ยังมีระเบียงตรงนี้ค่ะ ที่เอาไว้ enjoy view ทางด้านนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเป็นกระจกซับเสียงค่ะ จะไม่ได้ยินเสียงจากด้านนอกเลย สามารถอยู่แบบ private ได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูชั้น 2 กันเลยนะคะ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่นตัวฝ้ายเองก็มีเสื้อผ้าเยอะเหมือนกัน ฝั่งทางด้านขวานะคะ ทุกคนสามารถเอามาเป็นโต๊ะทำงานได้ค่ะ เราสามารถเอาโต๊ะมาวางตรงนี้แล้วก็ enjoy view ด้านนี้เลยค่ะ ด้วยความที่มี ceiling สูง และทำให้ชั้นนี้ดูเหมือนกว้างมากๆ แล้วก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ ในส่วนของเตียงนะคะ สามารถเป็นเตียง king size ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีspace ทางด้านซ้ายขวานะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ ห้องนี้มี ventilation ด้วยนะคะ มันคืออะไร มันก็คือเครื่องกรองอากาศทางด้านนี้ค่ะ ก็คือเครื่องกรองอากาศเนี้ยจะดูดอากาศข้างนอกเข้ามากรองก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เอาอากาศดีเข้ามาในห้อง เราจะมีอากาศที่ดีใช้ในห้องแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องตัวอย่างที่เป็น 2 ห้องนอนกันแล้วนะคะ ที่มีขนาด 70 ตารางเมตรค่ะ ในส่วนของ living area ค่ะ ก็จะกว้างขึ้นด้วยค่ะ สามารถวางโต๊ะที่เป็นซีทสี่ที่แบบนี้ได้นะคะ และยังมีพื้นที่ area ตรงนี้ค่ะ ที่กว้างมากเลยค่ะ รวมถึงพื้นที่ตรงระเบียงค่ะ extend ออกไปค่ะ ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็ชิลตรงนี้ได้ค่ะ สามารถมองดูวิวได้ชัดเจน พร้อมกับหน้าต่างที่กว้างใหญ่ ceiling อยู่ที่ 4.4 เมตรค่ะ ให้ความรู้สึกโปร่งและโล่งสบายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กด้านล่างกันนะคะ ในส่วนของห้องนอนเล็กด้านล่างค่ะ มีความเป็นส่วนตัวมาก ๆ เลย แล้วก็มีเตียงขนาด queen size ค่ะ แล้วก็มีแอร์ให้ 1 ตัวนะคะ รวมถึง walk-in closet ตรงนี้ค่ะ อันนี้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ทางด้านห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นครัวที่แยกสัดส่วนมากขึ้นค่ะ เป็นครัวปิดต่อให้จะเป็นแค่ห้องครัวที่แยกออกมา แต่ก็ยังมี high ceiling ค่ะ จะทำให้คุณแม่บ้านไม่อึดอัดเวลาทำอาหารนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชั้น 2 กันเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนชั้น 2 นะคะ ดูจากทางด้านซ้ายมือของฝ้ายค่ะ ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่ที่กว้างมาก เป็นโต๊ะทำงานที่ใหญ่มากเลยนะคะ เหมาะสำหรับโปรแกรมเมอร์ค่ะที่จะต้องมี 2 จอหรือ 3 จอ ก็วางได้สะดวกเลยค่ะ รวมถึงทางด้านขวามือนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเตียงขนาด king size ค่ะ วางขนาด king size ยังมีพื้นที่กว้างตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านนี้นะคะ จะเป็น walk-in closet ค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของชั้น 2 เลยค่ะ ก็คือสามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลย รวมถึงพื้นที่ตรงนี้ยังมี space ว่างอยู่นะคะ สามารถเก็บ luggage ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งค่ะ มี powder room ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างเพื่อลงไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้สามารถแต่งหน้า dry ผม แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะสำหรับใครสนใจอยากดูห้องตัวอย่างของโครงการนะคะ สามารถติดต่อ Property Scout ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เรานะคะ ขอบคุณค่ะ